สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Daily Wealth Podcast ประจำวันพุธที่ 9 มิถุนายน 2564 World Bank ออกรายงานแนวโน้มเศรษฐกิจโลก โดยคาดว่าเศรษฐกิจโลกจะขยายตัว 5.6% ในปีนี้ สูงกว่าที่ระดับ 4.1% ที่คาดการไว้ในเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยระบุว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกในปีนี้ เป็นการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งที่สุดในรอบ 80 ปีจากภาวะเศรษฐกิจถดถอย โดยได้รับแรงหนุนจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐ รวมทั้งการขยายตัวอย่างรวดเร็วของเศรษฐกิจจีน อย่างไรก็ดีการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนั้น ยังคงมีความไม่เท่าเทียม โดยเศรษฐกิจในประเทศตลาดเกิดใหม่ และกำลังพัฒนา ยังคงได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อันเนื่องมาจากปัญหาการเข้าถึงวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ค่ะ โดย World Bank คาดว่าเศรษฐกิจโลกจะขยายตัว 5% ในปีหน้า จากเดิมที่คาดไว้ที่ 4.3% หากประเทศกำลังพัฒนาสามารถเข้าถึงวัคซีนต้านโรคโควิด -19 ได้มากขึ้นค่ะ นอกจากนี้ World Bank คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจสหรัฐจะขยายตัวอยู่ที่ 6.8% ในปีนี้ ซึ่งจะเป็นการขยายตัวที่มากที่สุดนับตั้งแต่ปี 2527 ส่วนเศรษฐกิจยูโรโซนและเศรษฐกิจจีนคาดว่าในปีนี้จะขยายตัวอยู่ที่ 4.2% และ 4.4% ตามลำดับค่ะ สำหรับตลาดหุ้นสหรัฐในคืนที่ผ่านมาปิดตัวผสมผสาน เนื่องจากนักลงทุนชะลอการซื้อขายก่อนที่สหรัฐจะเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อในวันพฤหัสบดีนี้ค่ะ โดยดัชนีดาวโจนส์ปิดลบไป 0.09% ดัชนี S&P 500 ปิดบวกไป 0.02% และดัชนี NASDAQ ปิดบวกไป 0.31% ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นยุโรปในคืนที่ผ่านมา สามารถปิดบวกในระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ได้อีกครั้ง โดยได้รับแรงหนุนจากหุ้นกลุ่มเดินทางและอสังหาริมทรัพย์ แต่การเปิดเผยข้อมูลผลผลิตภาคอุตสาหกรรมที่อ่อนแอของเยอรมนี และความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการที่อังกฤษจะยกเลิกข้อจำกัดในการควบคุมโรคโควิด -19 ในเดือนนี้นั้น ได้ลดช่วงการปรับตัวขึ้นของตลาดค่ะโดยดัชนีสต็อก 600 ปิดบวกไป 0.1% ดัชนี CAC 40 ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดบวกไป 0.11% ดัชนี DAX ตลาดหุ้นเยอรมนีปิดลบไป 0.23% และดัชนีฟุตซี่100 ตลาดหุ้นลอนดอนปิดบวกไป 0.25% ค่ะ สำหรับตลาดหุ้นเอเชียที่ส่วนใหญ่ปิดในแดนลบจากความกังวลเกี่ยวกับความตึงเครียดระหว่างสหรัฐและจีน อีกทั้งนักลงทุนรอจับตาตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือดัชนี CPI ของสหรัฐในวันพฤหัสบดีนี้ เพื่อประเมินทิศทางการลงทุนต่อไป โดยนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่า ดัชนี CPI จะเพิ่มขึ้น 4.7% ในเดือนพฤษภาคมเมื่อเทียบรายปีค่ะ โดยดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบไป 0.19% ดัชนีคอมโพสิตตลาดหุ้นเกาหลีใต้ปิดลบไป 0.13% ดัชนีเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบไป 0.54% ส่วนดัชนีฮั่งเส็งตลาดหุ้นฮ่องกงปิดลบไป 0.14% ค่ะสำหรับตลาดหุ้นไทย SET Index ปิดบวกเล็กน้อยที่ระดับ 0.02% มาปิดท้ายกันที่ราคาทองคำและน้ำมันนะคะ สัญญาทองคำตลาดโคเมกปิดลดลง 0.23% จากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ WTI ปิดบวกไป 1.2% แต่ระดับสูงสุดในรอบกว่า 2 ปี จากความคาดหวังที่ว่าการฟื้นตัวของเศรษฐกิจทั่วโลกจะช่วยหนุนความต้องการใช้น้ำมันค่ะ สำหรับกลยุทธ์และกองทุนแนะนำประจำสัปดาห์นี้ ภาพรวมตลาดหลักทรัพย์ในสัปดาห์ที่ผ่านมา แกว่งตัวในกรอบ โดยในช่วงต้นสัปดาห์ ตลาดหลักทรัพย์โดยรวมตอบรับในเชิงบวก และคลายความกังวลเกี่ยวกับการคุมเข้มนโยบายทางการเงิน อีกทั้งตัวเลขเศรษฐกิจก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามตลาดหุ้นส่วนใหญ่ ปรับตัวลดลงในช่วงท้ายสัปดาห์ จากแรงเทขายทำกำไรและการปรับพอร์ตโฟลิโอของนักลงทุน เรามองว่าแม้ปัจจัยกดดันเรื่องของเงินเฟ้อจะยังมีอยู่ หลังเศรษฐกิจในกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วมีการเร่งฉีดวัคซีน และราคาสินค้าที่ถูกกดดันจากปัญหาห่วงโซ่อุปทาน แต่ด้วยปัจจัยแวดล้อมของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ ที่ไม่ใช่มีเพียงแต่สหรัฐอีกต่อไป นโยบายการเงินที่ยังผ่อนคลาย และนโยบายการคลังแบบขาดดุล น่าจะมีส่วนช่วยทำให้นักลงทุน ยังมีมุมมองเชิงบวกต่อการลงทุนในตลาดทุนต่อไปค่ะ โดยเรายังคงแนะนำสะสมกองทุนในจีนและยุโรป ได้แก่กองทุนเปิดกรุงศรี KFA China กองทุนเปิด MFC M China และกองทุนเปิด KTAM KT Euro ค่ะ ในขณะที่นักลงทุนที่คาดหวังผลตอบแทนสูงกว่าตลาด และคุ้นเคยกับหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี เราแนะนำกองทุนเปิด Principal CH Tech โดยกลยุทธ์หลักยังเป็นการกระจายความเสี่ยง และลดการกระจุกตัวออกจากสหรัฐค่ะ และนี่คือทั้งหมดของรายการในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับทีม Wealth Advisory by CIMB Thai Bank สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ